ข่าวที่ขาดหายไปเนี่ย ข่าวแรกวันนี้ เป็นเรื่องข่าวในราชสำนักนะครับ ข่าวในราชสำนักนั้น ผมจะขึ้นโพสต์เป็นรูปวันนี้เลยต้องขอโฆษณามากหน่อย เป็นฉาก ไปดู YouTube วันนี้ไปดูสุนัยแฟนคลับนะครับ ในสุนัยแฟนคลับจะเห็นฉากนี้ครับ ฉากในรั้วในวัง ผมอย่างนี้ครับผมก็ไม่เอารูป ของพระบรมวงศานุวงศ์อะไรมาใส่นะครับ ก็เอารูปวัง เป็นเชิงสัญลักษณ์แต่มีแอร์โฮสเตสคนหนึ่งหน้าตา คล้ายๆใครท่านดูนะครับ แอร์โฮสเตสคนนี้ถือกระเป๋า นุ่งกระโปรงสั้น อย่าเพิ่งผมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวท่านจะเห็นเองว่าหน้าตาคนนี้น่าจะเหมือนใครเป็นรูปการ์ตูน ไม่ได้เป็นการละเมิดนะครับแต่ว่ากำลังจะบอกว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ คืออาจารย์ประวินนะ <laughs> นี่เป็นภาพที่อาจารย์ประวินท่านทำขึ้นเองนะ ผมเห็นว่าเป็นภาพที่ น่ารักดีแล้วความคิดอาจารย์ประวินนั้น เป็น ความรู้สึกที่ เหมือนกับเวลาอ่านความเห็นของอาจารย์ประวินแล้วเนี่ย มันเหมือนมือเข้าไป เกาหัวใจที่คนไทยจำนวนหนึ่งไม่ใช่น้อยนะฮะคันหัวใจอยู่ ในอดีตตั้งแต่สมัยจอมพลถนอม เรื่องนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มหาวิทยาลัยไม่พอเรียนเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัย ล้นเกินเป็นผลมาจากเหตุการณ์ต่อสู้ของประชาชนเปลี่ยนระบบ เผด็จการฟาสซิสต์ในเวลานั้นให้เข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยระยะหนึ่งและเป็นเนื้อนาบุญถึงวันนี้คือเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนก่อน สองพันห้าร้อยสิบหก นี่มหาวิทยาลัยไม่พอเรียนครับแต่หลังจาก สองพันห้าร้อยสิบหก ประชาชนลุกขึ้นล้ม โค่นล้มรัฐบาลสามปทรราช ถนอมประภาสณรงค์ไปแล้ว การขยายตัวทางเศรษฐกิจการขยายตัวต่างๆดีขึ้นหมดครับ วันนี้ สถานการณ์มันมาถึงจุดตึงตัวอีกแล้ว ถ้าไอ้สามปทรราชชุดนี้ไม่ไปนี่ถ้าประชาชนไม่ลุกมาขึ้นโค่นล้มมันนี่นะครับ ก็เชื่อเหลือเกินว่าสถานการณ์มันยัง อึมครึมอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอกาสที่จะเกิดการพัฒนาบูมขึ้นมาใหม่ยาก ดังนั้นตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมาเนี่ยมหาลัยก็เปิดใหม่มากขึ้น นะครับมหาลัยเอกชนก็ขยายตัวขึ้นเป็นผลมาจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ ตอนนั้นก็มีมหาลัยไม่กี่แห่งแล้วก็มีรามคำแหงเนี่ยเป็นตัวหลัก ที่เปิดตลาดเท่านั้นเองฮะแต่ว่าหลังจากนั้นมานี่มหาลัยเกิดขึ้นมากเอานะครับ พูดถึงวันนี้ข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทยผมอยากจะ นำข่าวเหล่านี้มาให้ท่านดูนิดหนึ่งว่า ผมได้ นำข้อมูลนะครับ นำข้อมูลเรื่องข่าวสารที่ขาดหายไป เอาละสิผมเอ๊เดี๋ยว <laughs> ถ่ายรูปเสร็จแล้วไม่ได้โชว์ขึ้นมา ท่านคงจำข่าวนี้ได้นะครับ ข่าวเรื่อง เอ่อ บ้านของคนมีฐานะที่ท่าวังผา เอ่อจังหวัดน่านนะครับ ถูกรื้อไป บ้านท่าวังผานี่ผมเตรียมผมไปค้นภาพเก่าว่าโอ้ผมได้โพสต์เรื่องราวนี้ นะครับ ไปเมื่อเดือนรู้สึกจะเป็นเดือนตุลาคมนะครับ เดี๋ยวผมดูซิผม โพสต์ไปเมื่อเดือนน่าจะเป็นเดือนตุลาคม ขอโทษทีครับผม <laughs> อ๋อช่วงเดือนเดือนขอโทษเดือนพฤศจิกายนครับ นี่คือ ภาพข่าวที่ผมโพสต์ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนใน เฟซบุ๊ก นะครับ บ้านของผู้มีฐานะตอนนั้นไม่รู้ว่าบ้านใคร ก็โพสต์ไปก่อนแล้วตอนหลังก็ข่าวก็มารองรับกันว่าเป็นบ้านของคุณก้อย ที่ถูกรื้อไป นะครับ เอ่อ ผม ผมได้เอาภาพนี้มาให้ท่านดูนะครับเป็นบ้าน ในเวลานั้น นี่เป็นภาพ นะฮะที่เป็นบ้านสามชั้นทาด้วยสีเหลืองถูกรื้อหลังคา แล้วก็ตอนนี้รื้อไปหมดแล้วครับก็เป็นจริงตามที่ว่า แล้วก็มีความตึงเครียดในบริเวณรอบๆบ้าน มีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจมากันไว้ไม่ให้คนเข้าไปถ่ายรูปถ่ายได้แค่นี้ วันนี้หลักฐานการรื้อบ้านชัดเจนหมดแล้วนะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณ พี่น้องประชาชนแล้วนะครับที่ส่งภาพข่าวต่างๆมาให้ บางที สุนัยเองก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ มีข่าวครบถ้วนการเติมเต็มข่าวสารนี่ต้องช่วยกันนะครับพี่น้องอยู่ในประเทศไทยก็ต้องช่วยด้วย ผมเองไปถ่ายภาพเองไม่ได้อยู่แล้วครับจ้างใครไปถ่ายก็ไม่ได้เพราะงบประมาณก็ไม่มีเงินทองไม่มีก็อยู่เลี้ยงตัวเองอยู่ทุกวันนี้ ปรากฏว่า อาจารย์สมศักดิ์ครับ เอ่อ เฟซบุ๊ก ของอาจารย์สมศักดิ์ยืนยันนะครับ ตอนนี้มีการสร้าง ในที่เดิมเป็นบ้านหลังใหม่สองชั้น ก็เป็นก็ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับคนบ้านนอกแต่ว่าเล็กกว่าเดิม นะครับนี่คือภาพของของอาจารย์สมศักดิ์นะครับ นี่คือภาพของจาก เฟซบุ๊ก ของอาจารย์สมศักดิ์ สร้างในที่ที่เดิมครับที่ท่าวังผาที่เดิมหลังบ้านกำนันนั่นนะ อาจารย์สมศักดิ์ก็บอกว่าบ้าน ที่จังหวัดน่านที่กำลังสร้าง ทั้งหลังเก่าหลังใหม่ มอบหมายให้มีการให้ผู้ว่าดูแล ผู้ว่าเลยมอบหมายให้โยธาจังหวัดเป็นวิศวะคุมงาน ตอนนี้แม่เขาก็อยู่ที่หมู่บ้านนี้แหละอยู่บ้านแถวนั้นรอบ้านใหม่สร้างเสร็จ นี่เป็นโพสต์ที่อาจารย์สมศักดิ์ให้พร้อมรูปประกอบ แล้วอาจารย์สมศักดิ์ยังโพสต์ภาพประกอบอีกนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี สองพันสิบสาม เป็นพื้นที่เดิมนะครับ ในปี สองพันสิบสาม นั้น ท่านจะเห็นนะครับว่า ยังไม่มีบ้านเกิดขึ้นนะครับ อาจารย์สมศักดิ์โพสต์ภาพสี่ภาพนี้ นะครับ ท่านดูนะครับปีเดือนตุลาคมถ่ายไว้เมื่อปี สองพันสิบสาม บังเอิญมีคนถ่ายพอดี ตอน สองพันสิบสาม หรือก็ ปี ห้าแปด เอ้ยห้าเจ็ดสิห้าเจ็ดเอ้ยห้าหกขอโทษ สองห้าห้าหก ยังไม่มีการสร้างบ้านสามชั้น ตอนนั้นก็คงเป็นไปได้นะครับ แต่พอในภาพเดียวกันนั้นมุมเดียวกันนั้น เดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า ก็คือปีที่แล้วมีบ้านเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าไม่มีคนถ่ายไว้แต่มีภาพถ่ายที่ยังยืนยันอยู่ได้ว่า มีบ้านอยู่แต่กำลังจะถูกรื้อ แล้วก็เดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายนนะครับ ก็มี ภาพถูกรื้อไปหมดแล้ว นะครับแล้วเดือนพฤษภาขณะนี้ มีการสร้างใหม่ขึ้นมาแทนที่แล้ว ที่ผมให้ดูอย่างนี้ เอ่อเพื่อจะแจ้งข่าวรายละเอียดนะครับรายละเอียดว่า หนึ่ง ข่าวในเรื่องอะไรที่มันเซนซิทีฟเนี่ยผมคิดว่าเราต้องแจ้งให้ละเอียดว่าเราไม่ได้ยกเมฆ สอง มีข่าวออกมาว่า ผู้หญิงเจ้าของบ้านนี้กำลังจะได้รับโทษเพราะว่า น่าจะได้รับอภัยโทษแล้วนั้น ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ผมกาดอกจันไว้เพื่อจะบอกข่าวความจริงว่ายังครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เรื่องนี้มีการข่าวลือมาก พูดให้ถึงที่สุดก็คือบ้านนี้ก็คือบ้านที่คุณก้อย อยู่อาศัยแต่เดิม นะครับคุณก้อยอยู่อาศัยแต่เดิม แล้วที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่ชื่อแม่เขา แล้วคุณก้อยก็ได้ โอกาสดีทางสังคม ได้เลื่อนชั้นสังคมไทยมันมีชนชั้นนะครับ ได้เลื่อนชั้นจากลูกชาวบ้าน นางพยาบาลโรงพยาบาลทหารได้เป็นพระสนม บ้านนี้จึงเกิดขึ้นบนที่ดินนี้ แล้ว เมื่อเดือนตุลาคมเนี่ย นะครับ ก็เกิดข่าวคราวเรื่องเดือนเมื่อเดือนตุลาคมว่า เอ่อ คุณก้อยได้ถูกปลดออกจากพระสนมซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากเมื่อปีที่แล้วนะครับตุลาคมปีที่แล้ว คลิปของสุนัยแฟนคลับเนี่ยฮะที่ท่านดูอยู่ขณะนี้ในเวลานั้นนะครับ มีคนดูถึงสองล้านกว่าวิวครับ ท่านคงจำคลิปนี้ได้นะครับ เราก็ตั้งชื่อไว้ในเวลานั้นไม่ให้มัน เกิด เกิดวิกฤตนัก ก็เลยไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ใช้ว่าชื่อว่าคุณพระช่วยก้อยด้วย เป็นคลิปรู้เขารู้เรา เมื่อเดือนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมก็เอาข่าวนี้ออกมา แล้วก็โพสต์ไปประชาชนก็ดูมากสนใจมาก ไม่ใช่เราเอามาคุยว่าของเรานี่ แหมคนดูมาก ปรากฏว่าคลิปที่เกี่ยวกับคุณก้อยเนี่ยทุกคลิปเลยครับ ไม่ว่าช่องไหนคนดูเป็นล้านหมด ที่คนดูคลิปของผมสองล้านกว่าวิวนะฮะประมาณสามล้านวิวตอนหลังจากนั้นนะครับ ปรากฏว่า ใน ประมาณสองล้านกว่าวิวถึงสามล้านวิวเนี่ย คนติดตามในช่วงระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะครับ สักสัปดาห์สองสัปดาห์เท่านั้นแหละครับขึ้นเป็นล้านเลย แสดงอะไรครับแสดงเห็นว่าคนสนใจ เรื่องอย่างนี้ครับที่ผมจะนำมาคุยกับท่านว่า เมื่อบ้านเมืองเราเนี่ยเราปกครองด้วยระบบเช่นนี้ และมีองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์พระประมุข โดยจารีตประเพณี ดังนั้น มันได้ บอกความเป็นจริงว่าพระราชอำนาจนั้นได้รวมศูนย์อยู่ที่องค์พระมหากษัตริย์ในฐานะองค์พระประมุขตามรัฐธรรมนูญ ก็เป็นธรรมดาที่อะไรที่เกี่ยวกับ ประมุขแห่งรัฐนั้นน่ะคนเขาสนใจทั้งนั้นแหละครับ อันนี้เราไปปิดกั้นไม่ได้ ในประเทศเกาหลีเหนืออะไรที่เกี่ยวกับผู้นำรัฐ คิมจองอุนคนก็อยากรู้ครับแต่ว่าเปิดดูไม่ได้ อันนั้นอันนั้นเรียกว่าเป็น เป็นเผด็จการสมบูรณ์แบบเลย โดยโครงสร้างก็คล้าย ก็คือเป็นเผด็จการสมบูรณ์แบบคือผู้นำ สืบต่อโดยสายตระกูลเพียงแต่ไม่ได้ตั้งชื่อเป็นพระมหากษัตริย์เท่านั้น ในสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็เหมือนกัน อะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวของประธานาธิบดี ข่าวก็จะเป็นข่าวใหญ่ อังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศสเป็นหมดครับคือเรื่องราวของครอบครัวของผู้นำนั้นเป็นที่สนใจของประชาชนเพียงแต่ว่าในระบบประชาธิปไตยนั้นผู้นำนั้นอยู่ตามวาระ เมื่ออยู่ตามวาระ ก็เป็นเรื่องที่ พักเดียวก็หายไปอันนี้มันเป็นธรรมชาติของมัน แต่ว่าระบบกษัตริย์ที่อยู่กับระบบปกครองในฐานะประมุขนั้นอยู่จนชั่วลูกชั่วหลาน แล้วก็อยู่กันต่อไปสืบต่อกันไปโดยสาย จารีตประเพณีอย่างอังกฤษอย่างนี้เหมือนกันดังนั้นเรื่องราวในราชสำนักอังกฤษ ก็เป็นเป็นข่าว เป็นน้ำจิ้มเป็นอะไรอะเป็นรายได้ของหนังสือพิมพ์ครับที่ประชาชนอยากจะรู้ดังนั้นข่าวอย่างนี้ไม่มีตกในในอังกฤษแต่ประเทศไทยเราปิด เราไม่ให้รู้ เราให้รู้ด้านเดียวเท่านั้นเองด้านที่ชื่นชม ด้านที่จะมีวิพากษ์วิจารณ์กลับมานั้นห้ามรู้ ว่ากันจริงๆถ้าวันนี้คนไทยเนี่ยไม่ได้ดูลิเกนะครับ ลิเกที่คนไทยดูนั้นเนี่ยมันไม่ได้ไม่ใช่ชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องเก่าแก่ในชีวิต ที่ผมต้องพูดถึงลิเกเพื่อจะเปรียบเทียบกับหนังฮอลลีวูด หนังฮอลลีวูดนั้นเขามีสองด้านนะครับถ้าฮอลลีวูดสร้างหนังเหมือนลิเก ขายไม่ออกครับทั้งโลก ถามว่าแล้วลิเกทำไมขายออกในประเทศไทยก็เพราะว่ายังมีความ กรอบวิธีคิดแบบดั้งเดิมอยู่ที่ตัวลิเกนั้น จะเล่นแบบชนิดที่ว่าตัวร้ายก็ต้องร้ายอย่างเดียว ตัวดีก็ต้องดี อย่างเดียว ดังนั้นพระเอกซึ่งเป็นพระราชาในลิเก ของโรงลิเกต่างๆเนี่ยก็เป็นความดีงาม แค่แต่งหน้าก็เห็นเลยเลยว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้าย นี่เป็นวัฒนธรรมแบบตะวันออก เหมือนงิ้วครับ งิ้วก็เหมือนกัน พระเอกก็ต้องหน้าเนียนแดงๆ ถ้าเป็นผู้ร้ายแล้วก็หนวดยาว คิ้วหนาเขาจะแต่งหน้าเลย ดังนั้นนี่เป็นวัฒนธรรมตะวันออกซึ่งโลกได้เปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วครับ วันนี้คนไทยดูหนังฮอลลีวูด ดูหนังต่างประเทศหรือวัฒนธรรมแบบฮอลลีวูด ที่ประเทศต่างๆเขาสร้างหนังแนวนี้ทั้งนั้น ที่ บอกไม่บอกว่าหน้าตาดีต้องเป็นคนดี หน้าตาร้ายต้องเป็นคนร้ายหน้าตาดีอาจจะเป็นคนร้ายก็ได้และเป็นคนร้ายที่เนียนด้วย ก็ขึ้นอยู่กับหนังที่มีการหักมุม แต่ว่าวันนี้คนไทย ที่ดูหนังฮอลลีวูดดูหนังระบบคิดแบบใหม่นี้มันทั้งประเทศแล้วแต่ว่าระบบปกครองไทยยังพยายามจะยัดแนวคิดแบบลิเกเนี่ยอยู่ในกระบวนการความคิดของประชาชน ดังนั้นเรื่องนี้ ผมเอาเรื่องนี้มาพูด เพื่อที่จะให้เห็นสองด้าน แล้วก็พี่น้องก็ไปวินิจฉัยเอง เรื่องของคุณก้อยได้รับความนิยมมากข่าวของท่านนะ วันที่ท่านมีชีวิต ปกติอยู่นอกคุกเนี่ย ก็เป็นข่าวอยู่แล้ว ทันทีที่เธอแต่งแต่งชุดนุ่งน้อยห่มน้อย ก็เป็นข่าวเธอแต่งชุดนุ่งสั้นไปทำพิธีไหว้พระบรมรูปทรงม้าก็เป็นข่าวข่าวแต่ข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ไม่ให้ลงแต่ข่าวออนไลน์นี่ลงหมด ดังนั้นวันนี้เราปิดข่าวไม่ได้ ต่อมาจากคุณพระช่วยก้อยด้วย ผมก็มันก็เกิดข่าวลืออีกว่า คุณก้อยเสียชีวิตแล้ว หลังจากที่ถูกจับดำเนินคดีเข้าคุก ตอนนั้น ผมไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะ โฆษกพระราชวัง แต่ผมทำหน้าที่เป็นโฆษกของประชาชนที่จะบอกความจริง ดังนั้นข่าวจริงอาจจะเป็นผลดีกับสำนักพระราชวังก็ได้ครับ ผมก็ได้ทราบทราบข่าวมาว่าเธอไม่ได้เสียชีวิตครับ ตอนนั้นมีข่าวลือมากเลยครับว่าคุณก้อยเสียชีวิตแล้ว ในเรือนจำ ผม ก็ได้รับทราบข่าวมาและยืนยันได้ผมก็ยืนยันตามเงื่อนไขตอนนั้นผมออกข่าวไปเมื่อ เอ่อ เดือนตุลาคมนะครับ เดือนพฤศจิกายน ผมก็บอกเธอไม่ได้เสียชีวิต แต่ยืนยันว่าคนที่ให้ข้อมูลข่าวสารเราเนี่ยเขายืนยันว่า จนถึงเดือนธันวา ยังไม่มีครับพฤศจิกาธันวาไม่มีเสียชีวิตแต่หลังจากนั้นไม่รู้นะ แล้วก็เกิดข่าวลืออีกผมก็ทำคลิปอันนี้ครับ สาวน่านสิ้นใจสสสุนัยไขข่าวลือ อันนี้ลงวันที่หกมกราคมสองห้าหกสาม ยืนยันข้อมูลข่าวสารในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าเธอยังไม่เสียชีวิต วันนี้ก็เลยขออนุญาตเก็บข่าวสมบูรณ์ ขณะนี้เธอยังไม่เสียชีวิตครับจนถึงขณะนี้นะ และเรื่องบ้านนั้นไม่ได้เป็นผลตามข่าวลือที่ว่า เอ่อเธอจะได้รับการอภัยโทษเอ่อคนที่โกรธเธอนั้นวันนี้อภัยแล้วหายโกรธแล้วไม่มีข่าวนี้ครับ แต่มีข่าวมีการสร้างบ้านใหม่เราก็เช็คข่าวลง ไปจริงไม่จริง ในสายข่าวของทหารและสายข่าวของสส ก็ยืนยันว่าบ้านถูกรื้อแล้วจริงนั่นเป็นข่าวเดิมแล้วก็มีการสร้างบ้านใหม่บนที่นั้น แต่มีวันนี้เมาส์มอยกันใน อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน นะครับที่สสพื้นที่เขารับข้อมูลเข้ามาคือ สายที่หนึ่งก็บอกว่า สายเมาส์มอยของประชาชนก็คือ ไม่มีใครเอาเงินมาช่วย แต่ว่าลูกหลานของคุณแม่ของคุณก้อยเนี่ย เขาทำงานอยู่ที่เป็น นายกองค์ผู้บริหารเทศบาลท่าวังผา นะครับ สตังค์ สตังค์ที่จะรวบรวมกันช่วยกันได้เนี่ยมี แล้วคุณแม่ของคุณก้อยเนี่ยก็กลับไปทำงานดังเดิมแล้ว คุณแม่คุณก้อยนี่เป็นแม่บ้านอยู่ในที่ทำการของ เทศบาล นะครับ แล้วก็เขาก็ลงลงมือสร้างเองเพราะเขาไม่มีที่อยู่ บ้านถูกรื้อไปเขาไม่มีที่อยู่ นะครับแต่อีกสายเมาส์มอยหนึ่งก็บอกว่า ตรงนี้ ผู้ว่า และนายกเทศมนตรีเอ้ยไม่ใช่ผู้ว่าและก็ เจ้าหน้าที่โยธา โยธาจังหวัดมาช่วยดูแล ซึ่งอันนี้ก็ เป็นอีกข้อมูลหนึ่งอีกสายหนึ่งบอกว่าบ้านเดิมที่ต้องรื้อนั้น เพราะ ไม่ใช่บ้านคนธรรมดา แต่เป็นบ้านพระสนมเลยต้องรื้อ เพราะเมื่อไม่ได้เป็นพระสนมแล้วต้องรื้อแล้วก็สร้างบ้านใหม่ให้ อันนี้ก็เป็นเป็นข่าวเมามอยสองทางผมก็เอาทั้งสองอันเนี้ยมาวางให้ท่านดูกันแล้วกัน แต่ว่า ข้อมูลว่า คนที่เกิดที่บ้านนี้ แล้วก็ยังอยู่ในเรือนจำนั้น ได้จะได้รับการอภัยโทษนั้นอันนี้ยังไม่มีข่าว นะครับมีข่าวคือมีข่าวคือมีบ้านหรือไปแล้วสร้างใหม่จริงแต่ว่าที่ดินเนี่ยเป็นโฉนดที่ดินของชื่อของคุณแม่ของคุณคุณก้อยนี้นะครับเอานะ ที่ผมต้องเก็บรายละเอียดตรงนี้มาให้ท่านฟังก็เพราะว่าเอ่อเป็นข่าวที่หลายคนสนใจ แล้วก็ เป็นข่าวที่จำเป็นที่จะต้องพูด ไม่อย่างนั้นเราก็จะเข้าใจกัน ผิดๆถูกๆกันไปโดยเฉพาะตั้งแต่เรื่องการเสียชีวิตก็จะทำให้เกิดความเสียหายหลายๆอย่าง มานะครับแต่ว่าเมื่อไม่เสียชีวิตก็ต้องบอกอย่างนี้ แล้ววันนี้เรื่องข่าวการเสียชีวิตก็จบไปแล้วนะครับไม่มี ไม่มีนะครับในข่าวเก่านั้นไม่มี